สวัสดีครับ คลิปนี้ผม จะมาแนะนำเกี่ยวกับการฟาร์มของ ถ้าคุณพอมีบ้านมีอาวุธอยู่บ้าง ก็ไปเริ่มฟาร์มของกันได้เลยครับ อย่างแรกที่ต้องเตรียม ก็คือ ผ้าพันแผลนะครับ เผื่อ เลือดออกระหว่างไปฆ่าซอมบี้ แล้วก็อาหาร อาวุธ ของ พวกกล่องส่วนใหญ่จะอยู่ในเมืองนะครับ ซึ่งจะมีรังสีเยอะ เพราะฉะนั้นคุณ ควรรีบหายาลดรังสีด้วย เมืองก็หาไม่ยากครับ แค่เดินตามทางไปเรื่อยๆ ก็จะเจอ ผมแนะนำให้สร้างบ้านใกล้ๆเมืองไว้ก่อนฮะ จะได้ไปกลับสะดวก ช่วงแรกที่คุณไม่มีชุดต้องรีบๆเข้ารีบออกนะครับ เพราะว่ารังสีแรงมาก โอเค ได้ปืนมาแล้ว กล่องหาไม่มีของ ถ้าคุณ ได้รับรังสีเกิน 500 นะครับ มันจะขึ้นสถานะ แล้วเลือดจะลดลงเรื่อยๆ ต้องรีบไปหายามา ถ้าคุณคิดว่าไม่ไหวแล้วก็รีบออกไป กลับบ้านให้เร็วที่สุด นี่ คิดว่าไม่น่ารอดอะ ต้องกลับไปตายที่บ้านให้ได้ ตอนนี้ผมพยายามกิน เนื้อ ช่วยลดรังสีได้นิดหน่อยนะกินต้านแล้วเพิ่มเลือดด้วย โอเค ตอนนี้เรากลับมาตายที่บ้านนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมตายแล้วเกิดใหม่แล้วครับ ก็เก็บของมาเหมือนเดิม โอเคครับ ตอนนี้เราเก็บของ แล้วเตรียมตัวไปกันอีกรอบหนึ่ง โอเค เรามาเริ่มกันต่อ ไอ้ซอมบี้ดำนี่มันฆ่ายากครับ แล้วก็เดินช้า ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องฆ่า เราได้ เลือดถังใหญ่ ที่ใช้ฮิวนะครับ ฮิว100เลย แต่ใช้เวลาในการ regeneration เลือด ตอนนี้รังสี ขึ้นอีกแล้วทำให้เลือดเราลด ผมหวังว่าผมจะได้ยาลดรังสีบ้าง เลือดไหลครับ ตาย แค่นี้ก็น่าจะพอเป็นแนวทางได้นะครับ ผมก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เลยละกัน ขอบคุณครับที่ติดตามดู